บทที่สิบเจ็ดแกหมายความว่าอย่างไรคิดมาถึงตรงนี้ปี้ลีน่าจึงรีบเปลี่ยนเป็นสีหน้าเย้ายวนพูดจาออดอ้อนเย่เฉินยินดีต้อนรับหัวหน้าห้องเย็นนะคะช่างเป็นเกียรติแก่แชงกรีล่าเราจริงๆและก็เป็นเกียรติแก่เพื่อนนักเรียนเก่าอย่างฉันด้วยเชิญเข้าไปข้างในนะคะเธอรู้สึกว่าพูดจายกเยเย่เฉินสักคำสองอย่างก็จะทำให้เย่เฉินลืมพฤติกรรมของเธอเมื่อครู่แต่ว่าเย่เฉินไม่ได้เมตตาแบบที่เธอคิดเฉินจือไข่ฟังความนำหลับพูดของปี้ลีน่าจึงถามขึ้นอย่างประหลาดใจปี้ลีน่าเธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นคุณชายเย่เหรอใช่ใช่ไหมยมกปี้ลีน่ารีบพูดคุณชายเย่เป็นหัวหน้าห้องสมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะความสัมพันธ์พวกเราดีมากเฉินจือไข่พูดว่าพรุ่งนี้มารายงานตัวที่ห้องผู้บริหารนะต่อไปเธอเป็นหัวหน้าแผนกบุคคลของแชงกรีล่าจากหัวหน้ากลุ่มเป็นหัวหน้าแผนกที่แชงกรีล่านับว่าอย่างน้อยต้องสามขั้นเงินเดือนเพิ่มเป็นสิบเท่าและอำนาจในการบริหารคนก็เพิ่มมากขึ้นนับว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงปี้ลีน่าได้ยินแบบนี้จึงดีใจจนเนื้อเต้นในตอนนี้เย่เฉินพูดเย็นชาผู้จัดการเฉินรู้ไหมว่าปี้ลีน่ากับผมมีความสัมพันธ์อะไรกันเฉินจือไข่คิดว่าเย่เฉินไม่ถูกใจการจัดการแบบนี้จึงรีบพูดขึ้นถ้าคุณเย่ไม่พอใจงั้นให้ปีลีน่าขึ้นเป็นรองกรรมการเลยจู่ๆเย่เฉินพูดขึ้นเพราะผมไม่มีบัตรสมาชิกเลยโทรขอร้องปี้ลีน่าปรากฏว่าเธอมาดูถูกผมโดยไม่มีเหตุผลถึงขนาดนี้จะให้รปภลงไม้ลงมือคุณกลับจะเลื่อนตอนนี้คันว่าน้องให้เธอเป็นรองกรรมการหมายความว่าไงจะเป็นปฏิปักษ์กับผมใช่ไหมได้ยินแบบนี้เฉินจือข่ายใจหายว่าสอพลอผิดจังหวะแล้วจากนั้นสายตาที่เขามองไปที่ปีลีน่าเต็มไปด้วยความเดือดดาลอามาติดติดคือเขาตบหน้าปีลีน่าอย่างแรงพร้อมด่าทอขนาดคุณเยยังไปกล้าทำให้คุณเคืองแกไปกินดีหมีมาหรือไงไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่ไหมปีลีน่าตกใจจนขวอนคุกเข่าขกหัวเข่านับไม่หยุดร้องไห้ไพร่อัมพนาผู้จัดการเฉินฉันผิดไปแล้วเฉินจือไข่ถีบลงบนตัวปีลีน่าอย่างแรงจนเธอกระเด็นไปหลายเมตรด่าทอว่าแกไอหมาไม่มีตาวันนี้ฉันจะให้แกลิ้มรสว่าการทำให้คุณชายคุณคืนเป็นอย่างไรพูดจบจึงตะคอกใส่รบพอข้างกายซ้อมมันแรงๆเอาให้ปังตายแล้วเอาให้หน้าที่ศัลยกรรมมาแล้วของมันเสียโฉมจากนั้นก็ประกาศให้ทั่วเมืองจินหลิงต่อไปบริษัทไหนกล้าใช้งานมันก็เท่ากับเป็นปฏิปักษ์กับเฉินจือไข่ปีลีน่าตกใจเกือบตายลนลานพูดขึ้นผู้จัดการเฉินคะฉันผิดไปแล้วขอร้องล่ะเฉินจือไข่ระเบิดเสียงตะคอกตอนนี้เพิ่งมาในหามรานึกเปรอก่อนหน้าไปทำไรมาคุณชายเย่เป็นคนที่แกล่วงเกินได้เหรอฉันจะเอาชีวิตแก ปีลีน่าปล่อยโหอย่างล่มสลายคุกเข่าคลานไปตรงหน้าเย่เฉินคว้านำนับไม่หยุดหัวหน้าห้องเย่ฉันผิดไปแล้วขอโทษนะเห็นแก่ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันเถอะเย่เฉินถามเธอเสียงเรียบปี้ลีน่าเป็นเพื่อนนักเรียนแล้วทำไมเมื่อกี้เธอถึงดูถูกฉันแบบนั้นดูถูกเมียฉันแบบนั้นปี้ลีน่าร้องไห้ทนแขนรุนทนหังแต่ร่วมหัวหน้าห้องเมื่อกี้ฉันเลอะเลื่อนไปหน่อยฉันปากไม่ดีเองอภัยฉันเถอะนะเย่เฉินพูดใครไม่ทำฉันก่อนฉันก็ไม่ทำเขาแต่ถ้าละเมิดฉันฉันก็ไม่ปล่อยไว้พูดจบจึงแค่นเสียงพูดเล่าขมนี่เธอบ่มมันเองก็จงดื่มมันเองเฉินจือไข่แต่ท่อนังสารเลวถ้ายังกล้าโวยวายใส่คุณชายเย่ฉันจะให้คนฉีกปากแกปีลีน่าไม่กล้าอ้อนวอนอะไรอีกได้แต่นั่งคุกเข่าร้องไห้คนเดียวเย่เฉินไม่ได้สงสารหล่อนแม้แต่น้อยหากแต่มองข้ามไปพูดกับเฉินจือไข่อย่างไร้อารมณ์ผมอยากคุยเรื่องสวนดอกไม้ลอยฟ้ากับคุณไปที่ห้องทำงานเถอะเฉินจือไข่รีบพยักหน้าพูดอย่างนอบน้อมคุณเย่อามผมมาครับพูดจบหันไปตะคอกใส่รอปภข้างๆซ้อมมันให้หนักครับผู้จัดการเฉินรอปภกล้าขัดขวางมังหังที่ไหนพยักหน้าแล้วพุ่งไปซ้อมปี้ลีน่าอย่างแรงทันทีปี้ลีน่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแต่เย่เฉินไม่สนใจเขาเดินเข้าแชงกรีล่าภายใต้การนาปราของเฉินจือไข่พอมาถึงห้องทำงานเฉินจือไข่เย่เฉินจึงเข้าประเด็นอีกไม่กี่วันผมกับเมียครบรอบวันแต่งงานผมจะเหมาสวนดอกไม้ลอยฟ้าทำได้ไหมเฉินจือไข่พูดอย่างลังเลคุณชายครับสวนดอกไม้เพื่อความเท่าเทียมของสมาชิกทุกท่านจึงไม่เคยมีการจัดงานตลอดมาต่อให้เป็นผู้ใหญ่ระดับเมืองก็ไม่ได้รับบริการในส่วนนี้แต่ว่าหากคุณชายต้องการต่อไปสวนดอกไม้จะเก็บไว้ให้คุณชายใช้บริการคนเดียวครับเย่เฉินพูดเสียงเรียบไม่ต้องขนาดนั้นขอแค่วันครบรอบวันแต่งงานพออีกอย่างผมต้องการให้คุณร่วมมือจัดเซอร์ไพรส์ให้มีผมเฉินจือไข่รีบพูดคุณชายวางใจครับผมกับพนักงานแชร์งกรีล่าทุกคนพร้อมฟังความหมายคุณชายในตอนที่เย่เฉินจัดการเรื่องราวที่แชร์งกรีล่าเรียบร้อยแล้วนั่งรถเมล์กลับบ้านทุกคนในรถก็กำลังเล่น ติ๊กต็อก เป็นพวกคลิปวิดีโอแบบไลฟ์สดนอกจากนี้สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือทุกคนกำลังดูคลิปเดียวกันเป็นคลิปที่เขาซื้อสร้อยมรกตสิบสามล้านที่ช่วยเกิดส่วนคลิปเริ่มถ่ายตั้งแต่ถังซื่อไห่ลงจากรถโรนสอยมีรถโรรถรอยเรียงกันเต็มไปหมดรปภที่หิ้วกระเป๋าเงินเป็นสิบกระเป๋าโยนเงินสิบสามล้านลงพื้นแล้วซ้อมผู้จัดการที่ดูถูกคนทุกกระบวนการอยู่นักลิฟเพียงแต่ลิฟไม่ได้ถ่ายหน้าตรงของเย่เฉินคลิปนี้ดังระเบิดไปทั่วเมืองจินหลิงคนนับไม่ถ้วนกล่าวลังคาสดาวว่าใครคืออภิมหาเศรษฐีเทพคนนั้นหญิงสาวหลายคนถึงขั้นเพ้อฝันเป็นซินเดอเรลล่าฝันหวานจะเจออภิมหาเศรษฐีเทพแบบนั้นเย่เฉินยืนยันว่ามองตนเองนักลิฟไม่ออกจึงถอนหายใจ ด้วยความโล่งอกกลับบ้านไปตอนนี้ในบ้านเต็มไปด้วยความครื้นเครงเซียวชูหรันได้หนังสือสัญญาตี้หาวมาและกับลังจะได้เป็นผู้อำนวยการของเซียวซื่อแน่นอนว่าพ่อแม่เธอย่อมตื่นเต้นโดนตระกูลเซียวดูถูกเป็นแรมปีในที่สุดตอนนี้ก็ลืมตาปากได้พ่อตาแม่ยายดีใจไม่มองเย่เฉินอย่างขวางหูขวางตาเช่นเคยแม่ยายพูดอย่างอารมณ์ดีแม่วันนี้มีความสุขจริงลูกสาวฉันไม่ธรรมดาพูดจบหันไปมองเย่เฉินนานๆยิ้มให้เย่เฉินเรื่องนี้นายมีส่วนช่วยชูหรันมีความชอบวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวแล้ววันนี้ออกไปหาร้านอาหารกันเซียวชูหรันยิ้มพูดงั้นเราไปกินอาหารฝรั่งที่แคมปินสกีกันเถอะคะแพงไปมั้งแม่ยายพูดคนละตั้งพันกว่าไม่ใช่เหรอเซียวชูหรันยิ้มแล้วพูดแม่เงินเดือนผู้อำนวยการสูงนะปีละเป็นล้านโอ้โหแม่ยายร้องออกมาอย่างดีใจพูดว่าเยี่ยมไปเลย